กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวญี่ปุ่นกับหนังสือเล่มนี้ฮะพาหวานใจไปโตเกียว ใครที่สนใจอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างผมนะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะต้องไปนั่งอ่านกันราคาปกติเล่มละสี่ร้อยยี่สิบบาทครับแต่ว่าถ้าเป็นสมาชิกก็จะเหลือสามร้อยหกสิบแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่เป็นสมาชิกแต่ถ้าซื้อในรายการตอนนี้เหลือสามร้อยหกสิบถ้าเป็นสมาชิกเหลือสามร้อยสี่สิบนะราคานี้จัดส่งให้ถึงบ้านนะครับใครที่สนใจโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สาม และ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก ไม่น่ามันบวบเงี้ย
บอกแล้วกินชาใจมาก
ชาใจมันคืออะไร
อะไรวะไปอินเดียไม่กินชาใจ
อ่าไม่ได้กินเลย ชานมร้อน ร้อนๆอ่ะ
นมควาย
อืม
โอ้ไม่กล้ากินของริมถนนเลยกินแต่ในโรงแรม
โอ้ยมันจะไปมันได้ไงแล้วเดือดโชกโชกโชกมีนั่นเออ
แล้วต้มเดือด
ก็ผมเห็นคนหนึ่งกินมันท้องเสียตั้งแต่วันแรกยันวัน้สุดท้ายเลย
โอ ย พวกแลคโตบาซิลัสมีเลยเขาเพาะอ่อน
ใส่ <laughs> ต้มในหม้อทองเหลืองใหญ่
ใช่มากินกับพี่เล็กก็ต้ม
แต่ไปเห็นคนที่เขาไม่มีกินแล้ว กินไม่ลงอ่ะ คนที่เขาอยู่พวกอะไรนะจันทานอ่ะ
ไม่เคยคิดว่าชาติหน้าจะเกิดมาไม่กินมีกินมั้งอะ
เอ้าก็ชาตินี้ก็ต้องทำบุญทำกุศลเยอะๆหน่อย
ไม่ชาตินี้ก็รีบๆกินซะ
เฮ้ยทำไมมันมีวิธีคิดแปลกๆกันเนี่ย
ๆเดี๋ยวจะ
แปลกตรงไหนวะ
งานสปชเป็นไหนแล้วโซลาร์เซลล์ไป
อย่าอย่าอย่า โซลาร์เซลล์เมื่อวันนี้แถลงข่าวมาเหนื่อยมากเออไปดูญี่ปุ่นของพี่เล็กผมไม่เคยเห็นนะครับชุดนี้นะฮะโอ้หยุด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 
อ่ะ ดูคลิปที่เล็กครับ
ไอ้นั่นมันกองหิมะป่ะ
ค่ะเนี่ยไม่ถึงนี่ในใน
เอาไม่ใช่นะมันยอด ยอดภูเขาฟูจิในกรอบเราดีกว่านึกว่ากองหิมะ
เออ อันนี้เป็นผลงานการทำของน้อง น้องบอยนะ
เออเยี่ยม
อืม
เดี๋ยวเอาเอาหลัง ไอ้ฉากหลังนี้ไปทำด้วย อันนี้ล่าสุดแล้วนะคุณผู้ฟังเอ้ยคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้เพิ่งมาจากพี่เล็กสดสดร้อนๆตอนช่วงปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นรายการเราเนี่ยอัปเดตทันสมัยสุดโลกแล้วครับที่
ยี่สิบสามธันวาครับ
ที่ไหนเนี่ย
อืมน่าจะเป็นสถานี รถไฟ
อ๋อแง่ แล้วพี่เล็กถ่ายมาเพราะว่าจุดประสงค์ใด
โอ้มี
ไม่รู้เขาบอกให้ถ่าย
เขาเออถ่ายไปก่อน
นึกถึงเสียงผมเมย์บอกให้ถ่ายก็ถ่ายมา
ไอ้เจ็ดร้อยเก้าสิบเยนกับแปดร้อยห้าสิบเยนแปลว่าอะไรช่วยอธิบายหน่อย
กัน นักนัก
หยุดนิดนึงครับหยุดนิดนึงผมอ่าน
นาโกย่า
อันนี้มันไม่ใช่ของพี่เล็กนี่หว่า
ของอาจารย์มั้ง
ให้ผมอธิบายได้
มันเออ
ญี่ปุ่นอีกที่หนึ่งนะฮะคนไทยไม่ค่อยไปกันว่าตั๋วเครื่องบินถูกก็คือนาโกย่า นาโกย่านี่ไอ้นี่ไอ้นี่ผมถ่ายให้ดูว่ารถไฟเข้าจากเมืองจากสนามบินนาโกย่าไปที่เมืองนาโกย่าเนี่ย
อืม
ราคาถูกมากตอนนี้เท่าไหร่ล่ะ ต่อเลยครับ ที่เมืองนาโกย่าเพราะฉะนั้นจากที่นาโกย่าเนี่ยนั่งรถไฟไปจากสนามบินอันนี้เป็นบรรยากาศนาโกย่าเป็นเมืองที่ผมชอบนะฮะข้าวหน้าปลาไหลอร่อยมาก
อ่า
คนเราต้องมากินข้าวหน้าปลาไหลที่นาโกย่า
มัน ที่เดียวที่อื่นมันไม่เหมือนกันหรือว่าไง
ที่ฮิเอ้ยฮิโรชิมาก็อร่อยถูกด้วยเกาะไอ้นั่นน่ะ
แต่นาโกย่าปลาไหลอร่อยกว่า
อืม ตัวใหญ่กว่า
เมื่อจริงๆอันนี้เป็นสภาพเมืองนาโกย่าคุณผู้ชมดูของผมไปก่อนนะฮะสภาพเมืองนาโกย่าเราอยู่โตเกียวมานานแล้วตอนนี้ไปดูนาโกย่าบ้าง
ก็
จะเห็นได้ว่าเมืองเนี่ย
ก็ใหญ่โตเหมือนกัน
ใหญ่โตแต่มันเล็กกว่าโตเกียวเยอะ
อืมครับ
ถ้าเกิดเทียบกับหอคอยโตเกียวที่เราดู ในเทปแรก จะเห็นได้ว่าบรรยากาศรอบตัวเนี่ยเมืองนาโกย่ามีตึกสูงอยู่ไม่เท่าไหร่แต่นาโกย่านี่ก็เป็นเมืองสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นเมืองที่กำเนิดของโตโยต้า
อืม
โตโยต้า
โรงงานอยู่แห่งแรก
อ๋อ
โรงงานที่นี่แหละนี่คือเมืองโต
ที่นี่
ก็เลยชื่อ
โยต้า
เมืองนาโกย่าก็เลยชื่อโตโยต้ามันจะได้คล้องจองกันใช่ไหม
ใช่เพราะว่าอืม
อืม
เออช่างมันเถอะ นาโกย่าเป็นเมืองที่
มีอะไรเด่นๆนะที่นี่
ถ้าน่าปลาไหล
<laughs>
เออ
ไม่ใช่สิ
สมัยก่อน
ไอ้นาโกย่ามันชิวๆอ่ะมันสบายๆตัวเมืองหรือมีอะไรเด็ด
ญี่ปุ่นเขาว่ามันชิลหมดแหละ
ไม่เมืองนาโกย่าแรกคือคือเมืองมันเล็กมันไม่ใหญ่มากมันมันเป็นเมืองใหญ่อันดับสามอันดับสี่ถ้าผมจำไม่ผิด
สมัย
จำนวนคนไม่มีไม่มากเทียบกับโตเกียวโอซาก้าแล้วไม่ใช่โทษทีไม่อันดับสามอันดับสี่เล็กกว่านั้นเยอะติดหนึ่งในสิบแต่ไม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 ่ใหญ่มากแล้วก็ตัวเมืองเนี่ย เมืองเล็กข้อดีของเมืองเล็กก็คือคนเนี่ยเอ่อก็ยังเป็นแบบญี่ปุ่น
อ่า
มันไม่ใช่อย่างโตเกียวเนี่ยตอนนี้เจอคนจีนเนี่ยไปเกือบครึ่งเมืองแล้ว
โอ้โหคนจีนนี่ ที่สุดแล้วฮะ ไปไปอินเดียก็เจอ
ไปทุกที่เพราะฉะนั้นจากนาโกย่าเนี่ยเราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวตามที่ต่างๆนะครับ
แต่คนจีนกำลังซื้อเยอะ
เออ
อืม
<coughs> เราไม่ได้ไปขายของให้คนจีนเนี่ยไปเดือดร้อนเลยเลย เพราะว่านาโกย่าเนี่ย เอ่อนาโกย่าเนี่ยสามารถเดินทางไป หมู่บ้านถ้าเกิดทัวร์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณเมย์ดูดิ ญี่ปุ่นนาโกย่าทาคายาม่าอย่างเงี้ยหกวันสี่คืนอย่างเงี้ยอันเนี้ย
เออ เขาจะไปมาจาก
ญี่ปุ่นนาโงย่าทาคายาม่าหกวันสี่หัวมันหกวันสี่คืนน่ะ
นาโกย่าเนี่ยแหละ เดินทางกลางคืน
เดินทางไง
กลับกลางคืน
คือถ้าถ้าเราบินคืนนี้ตอนเที่ยงคืนเขาก็นับเป็นหนึ่งคืนเลยใช่ไหม
ไปสว่างเช้าอืม
เห็นหยุดนิดนึงฮะเห็นกระเป๋าฮะ
นั่นแหละคืน
ไม่ใช่กระเป๋า นี่กระเป๋าเพราะฉะนั้นเวลาเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นถ้าเกิดจะใช้รถไฟเนี่ย
นี่
ยี่สิบเจ็ดกุมภาถึงสี่มีนา
กระเป๋าต้องขนาดกำลังดี
ใช่
เพราะว่าในชินคันเซ็นเนี่ยกระเป๋าใหญ่ยัดไอ้
มันมีที่เก็บให้
มันมีที่เก็บให้แต่ถ้าเกิดกระเป๋าเล็กเนี่ยถ้าเกิดไปรถไฟชนบทอย่างที่อันนี้เนี่ยรถไฟญี่ปุ่นแบ่งเป็นสามอย่างชินคันเซ็นนี่มันแบบเร็ว
ครับ
แล้วก็มาเป็น
และปิด
อ่าโทษทีฮะ สี่อย่างโทษทีเพราะว่าก่อน Rapid ชินคันเซ็นเร็วสุดแล้วก็มา Limited Express
Express อ่า Limited อืม
แล้วก็จะมา Rapid แล้วก็จะเป็น Local
อืม
นะฮะ Local นี่ช้า
หวานเย็น
โอ้โห
ไปเรื่อย
สุดๆนะฮะต่อเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บนรถไฟญี่ปุ่นจะเห็นได้ว่าอันนี้ผมบุกเข้าไปถ่ายมานะฮะจะเห็นภาพอันนี้เป็น Limited Express ถ้าจำไม่ผิดนะฮะเดินทางไปหมู่บ้านชื่อทาคายาม่าก็เหมือนในทัวร์ที่คุณเมย์กำลัง
อืม
อ่านเนี่ยสบายใจส่วนการชี้เรือนั้นนั่นเป็นการเส้นเจ้าที่
อ๋อ <laughs> มีสารนะเมื่อกี้มีศารเจ้าอยู่ไม่สังเกต
คนขับรถไฟญี่ปุ่นก็เหมือนกับคนขับรถทัวร์ไทยหรือว่าตู้ไทยนะฮะต้อง
เออ
ฝากความหวังไว้กับเจ้าที่เจ้าทาง ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมเขาเขาจะมีกล้องกล้องติดเป็นจังหวะจังหวะเขาจะต้องจะทำสัญญาณให้กับกล้องเพื่อแสดงว่าคนขับยังฟิตปังอยู่แล้วก็จะเป็นการส่งสัญญาณเอ่อก็ว่าง่ายๆก็คือต้องการจะเอาให้ชัวร์
อืม อ่า ตึก กลัวหลับในอะไรเงี้ย
ใช่
ไปนี่ได้ปะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ย
Hello Kitty อ่ะ
คิตตี้อ่านในเฟซผมเนี่ยผมเขียนว่าสนุกจัง
อืม
เอ่อ
เออเออเอออะไรจะเออนานดิ
รอบๆเมืองนะฮะชนบทชนบทชนบทก็มันคิดอยู่กับ Hello Kitty เอ่อชนบทของญี่ปุ่นนะครับจากนาโกย่าไปทาคายาม่าเนี่ยถ้าเกิดไปกับทัวร์
ชื่ออะไรนะคนนั้นชื่ออะไรนะ
เบาหวิว
คนอะไรชื่อเบาหวิว
เฮ้ยเดี๋ยวโดนฟ้อง เอ่อ
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
นั่งรถไฟไปทาคายาม่าเนี่ยก็สบายพี่เล็กไปไงพี่เล็กนั่งรถทัวร์ไปนี่
ตอนที่ไปทาคายาม่าผมก็นั่งรถไฟ
อ๋อเหรอ
ครับจากนาโกย่าเนี่ยแหละ
อืมไม่มันง่ายๆสบายๆนะฮะทาคายาม่าเป็นเมืองที่ตอนนี้กำลังนิยมไปด้วยเพราะว่า
ก็ไปเที่ยว ครับ ใช่
ชิลา
ชิราวาโกะ
เออชิราคาวาโกะมันตอนนี้เขาต้องไปดูหิมะกันเดือนกุมภา
ใช่ อืมฮึ
เป็นเป็นเป็นหมู่บ้านที่ แบบ
คาโซ่ ทรงคาโซ่ไงที่ที่เป็นหลังคาสูงเงี้ยแล้วก็ทำจากต้นหญ้าเอามามัด เป็นหลังคา
ส่งกระสบ ให้
โอเคโอเค
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็น
เพราะฉะนั้นอันนี้ยังไม่เห็นนะครับจะเห็นได้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยตรง ที่ราบหลักๆเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ที่คุณผู้ชมมันมีอยู่
อืม
โตเกียวเซนไดแล้วก็โอซาก้า ส่วนเออพอลงมาข้างล่างปุ๊บ อันนี้เป็นหมู่บ้านแล้วเออเป็นเมืองทาคายาม่าแล้วทาคายาม่าดีนะทาคายาม่าเป็นเมืองเก่า
อืม อืม
อย่างนี้เขาบอกเป็นมรดกโลกด้วย
ใช่เป็นเป็นมรดกโลก
อ๋อเหรอฮะ เหมือนอย่างที่อาจารย์ดัน ซิมิลันน่ะเหรอฮะ
อืมเหนื่อยชิบโป่งเลยขี้เกียจทำแล้ว
ใช่ไหมใช่ซิมิลันป่ะ
อันดามันทั้งทั้งแผงเลย
เอออันดามันอันดามันอืม
เอ่อแต่เมืองนี้เป็นมรดกโลกสบายๆนี่วัฒนธรรมนะมรดกโลกวัฒนธรรมง่ายกว่ามรดกโลกธรรมชาติ
ช่างภาพเล่นอะไรกันนะฮะ
<laughs>
ตัวเมืองสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
นั่นแหละนั่นแหละแถวแถวแถวมรดกโลกอยู่แถวนั้นเพราะตรงนั้นจะเป็นย่านเมืองเก่าที่ทำด้วยไม้นะฮะแนะนำว่าคุณจะไป
คือบ้านไม้นี่เป็นมรดกโลกใช่ไหม
เป็นบ้านไม้แบบเก่านะฮะแนะนำให้เล่นโคมลอย
อ๋อ
เผาซะเลย
ลอยลอยเคราะห์ไปซะ
ติดหลังคาเนี้ยติดดีจังเลย
ลุกกันคึกๆเลย นะฮะเพราะฉะนั้นในนี้ผมว่ามามาดู
นี่เป็นตัวเมืองตัวเมืองในตัวเมือง
ตัวเมืองสวยสบายเห็นไหมเนี่ยบรรยากาศดีมี
สบายสบาย
แต่มันไม่มีคนเลย มาเมืองนี้กินอะไรวะ
มันก็เหมือนกับเป็นเมืองชนบทของเราเปล่า
มันเหมือนเออเชียงคาน
ใช่ใช่ใช่
เอออะไรอย่าง
อะไรเงี้ย
อืม
นั้นใช่ไหม
เป็นแต่ว่าเขามีจุดขายเยอะไง นี่ไงจุดขายแรกหยุดนิดนึงครับเห็นไหม
นี่ไง
เนื้อ
เนื้อเนี่ยแดงชมพูอย่างนี้เลยเนี่ยนะ
อืมนี่แหละเนื้อ
มีมันแซม
ถ้าเกิดทางคายาม่าต้องกินเนื้อ กินเนื้อจะย่างใบมิโซะ
มิโซะ
มิโซะ
วางบนใบโอบะ
ตกลงชื่อใบมิโซะใบโอบ
ใบใบโอบะอาจารย์ <laughs> ต้องวางบนใบโอบะ
อันนี้มิโซะไม่เกี่ยวอะไรด้วย
โซมันเป็นซุปไม่ใช่เหรอ
มิโซะเป็นไอ้เต้าเจี้ยวเป็นเป็นไอ้น้ำจิ้มอาจารย์
เออ
แต่มันก็ต้องเป็นต้นไม้มามาก่อนไหมอ่ะ
เออ
มันก็คงอย่างนั้น
คุณอย่าพยายามแถ
เอาต่อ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  คุณผู้ชมในในหนังสือหนังสือผมบรรยายดีอยู่นี้เยอะนะครับนี่ไง
นี่
เห็นไหมมีมิโซะ
คุกอ๋อ
อืมใช่ใช่ใช่
แล้ว
ใบโอบะเหรอ
แล้วไงต่อ
ใบโอบะต้องวางบนใบโอบะอาจารย์
อ้าว ก็นี่ไงปิ้ง
พี่เล็กอธิบายพี่เล็กอธิบาย
ไม่ไม่ไม่ได้กินอันนี้ให้อาจารย์อธิบายครับมีเห็ด
แล้วทำอะไรเอาไปเอาไปย่างหรือว่าไงฮะ
ย่างอ่าต้องย่างต้องย่างต้องย่าง
ย่างไงย่างก็น่าเป็นฟรอยมีมีเตาให้ส่วนตัวแล้วก็กินกับ
อ๋อห่อฟอยล์ก็เอาเข้าไมโครเวฟนี่ฮะ
โอ้
ไข่ก็เอาฟอยล์เข้าไมโครเวฟ
มีควันขโมง
อันนี้เห็นไหมเนื้อสวย
อืม
แล้วก็ยียีกับมิโซะ
อืม
เห็นไหมพอยียีเสร็จ
รสชาติอร่อยนะมิโซะเขาอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมมีเตาเล็กๆให้
อืม
อันนี้กินอีกจานหนึ่ง เมลอนอร่อยมาก
อืม
อีกจานหนึ่งแล้วก็คีบไปในผงคนนี้ของผมเนี่ยเอาย่าง
อ่า
นี่ให้เลือก โอ้ยมันชักหิวอะไปเลย
อืม
ไปกินเนื้อมาเนื้อ
เนื้อกินแต่ไม่ได้กินแบบนี้ <laughs> กินธรรมดามันแพงอาจารย์ มันหลายพันเยน
ก็
ชุดหนึ่ง
เดี๋ยวนี้บุฟเฟ่เขาก็ล่อหกร้อยเจ็ดร้อยบาทแล้วเมืองไทยอ่ะ
กินไม่ผมกินไม่ค่อยเยอะแล้วพักหลัง
อย่างมากก็สองพันเยน
อืม
สามพันเยน
สามพันเยนประมาณนั้นครับ
แล้วกินเนี่ยอะไรนะพี่เล็ก
โอเด้ง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ลูกชิ้นไง
เป็น
พี่เล็กพูดเร็วไปป่ะ
<laughs> มันคือ
ไข่ปลาหมึก
ไม่ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกอะไรเขาเรียกอะไรวะ โทษทีไม่ได้เตรียมตอนนี้มา
ไอ้นั่นเดี๋ยวก่อน ลืมชื่อเดี๋ยว ต้องไปจิ้มน้ำไอ้นั่นอ่า
น้ำมันหวานอ่ะ เอาเป็นว่าอ่านในหนังสือแล้วกันเดี๋ยวก็เจอคุณผู้ชมผมจำชื่อไม่ได้ตอนนี้จำอะไรไม่ได้จำได้แต่โซล่ารูฟเอ่อ
<laughs> ไม่ชื่อ
ให้โทรถามดาวไหม ส่วนนี้เป็นลูกชิ้นปลา แล้วก็ผักดองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเมืองที่ทาคายาม่าเป็นเมืองในภูเขานะครับอาหารส่วนใหญ่จะเป็นพวก ใบไม้
<laughs> มึง
หัวผักกาดอะไรพวกนี้พวกผักคืออาหารอาหารอาหารญี่ปุ่นเนี่ยคุณผู้ชมคิดง่ายมากเลยไปเขามีอาหารทะเลกับอาหารภูเขาถ้าเกิดเป็นเมืองทะเลเนี่ยก็จะกินอาหารพวกเกี่ยวกับทะเลทั้งนั้นน่ะ
เออ
ของที่ขายตามร้านก็จะเป็นของทะเลทั้งนั้นถ้าเกิดขึ้นภูเขาอาหารที่ขายอยู่ตามภูเขาก็จะเป็นพวกผักพวกอะไรที่เกี่ยวกับภูเขาพวกมิโซะพวกนั้นก็จะขึ้นชื่อ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลากินเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ย ไม่เหมือนเมืองไทยที่มีโมจิขายทุกที่อะไรเงี้ย นะฮะเขาจะแยกกันชัดเจนเพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อของฝากของที่ระลึกที่เมืองไหนเนี่ยมันก็มีความสุขเพราะว่ารู้ว่าเราจะซื้อที่อื่นหายากนะฮะ เมืองนี่คือบ้านไม้ที่พี่เล็กบอก
อืม
เป็นย่านย่านบ้านไม้หมด ซึ่งถามว่ามันสวยไหมก็
ก็ดู
ก็เป็นบ้านอะ
ก็เหมือนกับเราไปเที่ยวตลาดตลาดน้ำร้อยปีบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นบ้านเก่าๆ
อ๋อ โนบิตะอยู่เมืองไหนนะ
ฮะ
โนบิตะ
โนบิตะไม่รู้บ้านอยู่โตอยู่โตเกียว
โดเร
รู้รู้จักชินจัง
โดเรมอนอ่ะ
ไม่รู้รู้จักชินจัง
ชินจังอยู่เมืองอะไร
ไซตามะ
นี่
คาสึคาเบะ
ไป
ชินจังที่ชอบดึงของตัวเองเล่นน่ะนะ
อืม
ช้างน้อย
เอ่อหัวไชเท้า
อืม
อ๋อแล้วก็มี พี่เล็กผักผักผมไม่ชำนาญผมไม่กินผัก
ส่วนใหญ่ก็ใช้เท้าย้อมสีแดงอร่อยดีเปรี้ยวๆเค็มๆอันนี้ไม่รู้
แล้วเนี่ย เฮ้ยเมืองนี้มันต้องมีอาหารมีชื่อไม่ใช่เหรอ นอกจากเนื้ออ๋อราเมงไง
อืม
แล้วก็เต้าหู้ ไอ้นี่เป็น ใบอะไรสักอย่างที่เอาไปกินกับเนื้อ
เออ ญี่ญี่ปุ่นเขาชอบทำไอ้พวก เป็นสำเร็จรูปเป็นห่อเป็นซองอะไรมา
ไม่แต่ละเมืองไม่เหมือนกันไงนี่ผมพยายามจะบอกเขาแล้วว่าแต่
ใช่
พวกเครื่องเทศอย่างเงี้ย
อันนี้อากาศเย็นนี่ผมชอบมากเลยนะเนี่ยเนื้อตุ๋น
โอ
ผมว่าเราน่าจะมาเปิดหน้าบ้านพระอาทิตย์
้
ลองอากาศหนาวๆกินอร่อย
แล้วเราสู้เราจะไปสู้ในสวยเขาจะไป แข่งกันเขาทำไมเรา
เราเล่นเล่นหมา
โอ้โหสุดยอดแล้ว
ในสวยเขาขายเนื้อใช่ไหม
เห็นไหมเนี่ยดูดิ
อืม
กระบอกไม้แล้วก็ตักมานี่ไอ้นี่ถูกมากนะคุณผู้ชมยิ่งราคาปัจจุบันนี่สามร้อยเยนนั่นแหละ หกสิบกว่าบาท แล้วเนื้อเขาคนละโคตร <laughs> มันคนละอย่างกันนะว่าง่ายๆ
เดี๋ยวนะคือเอางี้ผมไม่กินเนื้อเนี่ยมันมีอย่างอื่นไหม
มีหมูมีไก่มีปลา
เอามี
นี่หมดทุกอย่างอะแต่เขาต้องไปกินเนื้อเนื้อมันหลัก
มีกุ้ง อืม
อันนี้เป็น
หมูไก่ปลามันเป็นหมูที่แบบพิเศษนะป่ะ
หยุดนิดนึงครับหยุดนิดนึง
ไม่ก็เป็นคุโรโบตะ
อ๋อแล้วไก่อ่ะ
ไก่ก็ไก่
ไก่ซีพี
ไก่ซีพี
<laughs> ไก่ซีพีผมกินที่นี่ก็ได้
เอ่อนี่เป็นเสื่อตาตามิ
อืม
คนญี่ปุ่นเขาจะมีเสื่อเป็นมาตรฐานเขาจะวัดห้องไงห้องหกเสื่อห้องแปดเสื่อ
เดี๋ยว อ๋อเขานับกันเป็นสเกลอย่างนี้ฮะ
เสื่อตาตามิ อืม อันนี้เป็นเรียวกัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไว้เทปหน้าเรามาคุยกันนะฮะนี่คือเรื่องราวของนั่งดีๆฮะนั่งดีๆท่านสปชฮะ การเป็นสปชมันทำให้หมดแรงขนาดนี้เลยฮะ ฮะ พระมาด้วย
โอ้ยหิว
นี่คือเรื่องราวของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้นะครับสำหรับใครที่ติดตามเรามาช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวญี่ปุ่นนะฮะกับหนังสือที่มีชื่อว่าพาหวานใจไปโตเกียว ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านที่สนับสนุนกันในช่วงที่แล้วหมายถึงช่วงก่อนปีใหม่ ที่เราจัดโปรโมชั่นสามเล่มลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีโทรศัพท์สั่งซื้อเข้ามากี่สายนะ
เห็นก็บอกว่าสามสาย
โทรผิดซะสอง
ขายดิบขายดีเราเขาต้องเลิกโปรไปแล้วโปร
ขายดี
นะฮะ
นี้ไม่มีแล้ว
ก็ขอบพระคุณด้วยแต่ถ้าใครที่ตอนนี้อยากจะซื้อหนังสือในเครือของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเล่มนี้พาหวานใจไปโตเกียวหรือที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คืออาเซียนสมายหนังสือที่เป็นที่ฮือฮากันมาก หัวเราะอะไรฮะ
ไม้
สมัย
อาเซียนสมาย นะก็ติดต่อไปได้ครับที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์อาเซียนสมายทำออกมาสองเวอร์ชันเวอร์ชันภาษาอังกฤษราคาเต็ม สองพันห้าร้อย แต่ถ้าซื้อตอนนี้เหลือ สองพันหนึ่งร้อย นะฮะส่วนเวอร์ชันภาษาไทย
ใครเป็นคนบอกวะ
เอ้ยเอ้ยราคาภาษาเวอร์ชันภาษาไทยฮะ สองพันห้าร้อย ราคาลดแล้วเหลือ สองพันหนึ่งร้อย นะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ย ราคา สามพัน ลดเหลือ สองพันห้าร้อย ราคาลดนี้นะฮะจะอยู่ที่เฉพาะรายการเที่ยวกับธรณ์เท่านั้นนะครับใครที่โทรไปสั่งซื้อก็บอกได้ว่าดูรายการเที่ยวกับธรณ์นะฮะศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สามและศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก มีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายไหมท่านสปช
มันจะไอรีบปิดรายการได้แล้วพูดไม่ออก
สรุปเรื่องโซล่านี่สำเร็จแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วคนอันดามันก็เสร็จ
อันดามันเรียบร้อย
อะไรอยู่ในมือทอนควิกหมด
นี
นี่ควิกห่มด
จบแล้วจบแล้วเลิกแล้วพอ
อันดามันนี่คือเป็นมรดกโลกไปแล้วหรือว่าไง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้เสนอชื่อ
เขาเขาต้องรวบรวมใหม่แต่เขาข้อมูลเก่าเขามีอยู่แล้วเขาเตรียมอยู่แล้ว
เย็น
สรุปก็คือมันคืออะไรที่บอกว่ายังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย คือยกมันขึ้นมา เพื่อที่จะเอามันไปใช่ไหม
ใช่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 
อืม
แต่ของเดิมเนี่ยมันถูกกองเอาไว้เฉย
ถูก
อืม
ๆแล้วโซล่า
โซล่านี่ใหม่เลยโซล่านี่เอามาติดหลังคากันก็จริงๆแล้วมันก็ติดได้แต่ผิดกฎหมายก็ทำให้มันติดแล้วถูกกฎหมาย
อ๋อโอเค ภายในปีนี้น่าจะ
ก็ก็พี่เล็กโทรไปแล้ว
โทรไปไหน
ผมก็ลองถามดูบริษัทที่เขาทำโซลาร์เซลล์เขาก็
อ่า
เขาก็โอเค
โอเคคืออะไร
คือหมายถึงว่าเขาพร้อมแล้วที่จะขายเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
ให้ให้เราไปอบรมวันที่สิบสี่
ขาย
มกรา
ไม่เขาจะไปเป็นแฟนชาย
ผมจะทำผมจะบ้านผมจะทำเป็นร้านโซลาร์เซลล์เอง
อ๋อที่ติดถนนที่บอกว่ามูลค่าหลายร้อยล้านน่ะเหรอฮะ
อ่า เออจะขายโซลาร์เซลล์แทนแล้ว
<laughs> ผมว่าขายที่น่าจะดีกว่านะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเที่ยวกับธรณ์ในไม่ช้าเราก็จะได้ติดโซลาร์เซลล์กัน
อืม
นะฮะติดต่อพี่เล็กได้นะ
ยังยัง
ยังอีกฮะ
ยังไม่ได้ทำยังต้องอบรมก่อนวันที่สี่มกรา
ไม่เห็นต้องอบรมเลยเลย
ก็เขาให้ไปคุยว่า
บุงจากยังยากกว่าอีก
<laughs> ต้องหาช่างนะต้องมีช่างทีมงาน
ก็ช่างออกกงหมาที่บ้านไงมี
โอ้โหพิงกันไปตกตายต้องชดเชยมันนะ
ไม่มันมันมันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะไม่คุณพี่เล็กเข้าใจผิด
ไม่มันต้องดูโครงสร้างของหลังคาด้วยอาจารย์
พี่เล็กจะไปกฎหมายที่ผมผ่านไปเนี่ยไอ้รูปแบบที่เราผลักดันเนี่ยหลังคามันแค่หลอกล่อ
อืม
ติดกลางสนามเลยติดมันหลังคา
เออสนามหญ้านะ
เขาเขียนว่าพื้นที่
อืม
อืม
ใกล้เคียงมีคนเขียนเอง
อืมอืม
บนหลังคาบ้านอาคารหรือพื้นที่ใกล้เคียง
ก็ เออ อ๋อ
อืม ทำเป็นฟาร์มได้
ก็หลังคากับพื้นห่างกันมาก
แล้วที่จริงๆถ้าถ้าอย่างนี้พวกตึกแถวที่ด้านด้านบนเป็นดาดฟ้า
โอ้ยิ่งทำสบายเลยเนี่ย
อันนั้นทำสบายมาก
ก็วางไปเลยใช่ไหม
อันนั้นอันนั้นวางได้เลยเพราะว่าดาดฟ้ารับน้ำหนักได้อยู่แล้วโซลาร์เซลล์แผงหนึ่งหนักยี่สิบโล
ใช่
วางมันถ้าเอาเอาแค่พอเนี่ย
แผงหนึ่งยี่สิบโลนี่มันได้ไฟสักขนาดไหน
ก็ถ้าเกิดไม่หมายความว่าทั้งหมดนะทั้งหมดที่ติดได้ตามกฎหมายกำหนดน่าจะน้ำหนักรวมกันไม่เกินสองร้อยโล
ก็สิบแผง
แต่สองร้อยโลนี่ไม่ใช่สองร้อยโลเป็นกระสอบข้าวกระจาย
เออมันก็กระจายไง
ถึงบอกว่ายี่สิบโลนี่มันกิ๊บกิ๊บอะน้ำหนักกิ๊บมากเลยเราถ้าเกิดเราเดินบนดาดฟ้าได้มันก็ติดโซลาร์เซลล์ได้
มันก็ได้อยู่แล้วเออ
อืม
อืม
แล้ว สองร้อยโลมันได้ไฟมาใช้อะไรได้บ้าง สมมติว่าแดดวันนี้
เขาบอกว่าได้สองพันนะเอาง่ายๆจบเลยขี้เกียจพูด
ฮะ
สองพัน
สองพันบาทต่อ
เดือน
อ๋อ
ก็คือจ่ายแค่จะเอายังไม่ต้องไปนั่งคิดว่าเอาไฟไปใช้อะไรได้บ้างคิดง่ายๆว่าประหยัดได้
เซฟไป สองพัน บาทต่อเดือน
ใช่สำหรับค่าไฟ
อืมน่าสนใจเดี๋ยวต้องคอยติดตามนี่คือเที่ยวกับธรณ์กับท่านสปชในวันนี้ นะฮะใครที่สนใจดูรายการย้อนหลังของเราได้บน YouTube นะครับพิมพ์หาคำว่าเที่ยวกับธรณ์นะครับแล้วก็สั่งซื้อหนังสือก็ที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะดูรายละเอียดได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม และสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์วันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีปีใหม่พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมทีมงานทุกคนสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ